สวัสดียามค่ำคืนที่บ้านของน้องแดงนะคะ คืนนี้เด็กๆอนุชนนะคะ หรือว่าเป็นเด็กกลุ่มวัยรุ่นนะคะ เขาก็จะร้องเพลงอวยพรคริสต์มาสตามบ้านเป็นคืนแรกนะคะ ซึ่งหมู่บ้านน้องแดงเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆ จะร้องคืนเดียวเนี่ยไม่ทั่วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 คืนในการร้องเพลงค่ะ และคืนนี้นะคะเขาก็จะร้องโซนนี้ค่ะ เขาจะแบ่งถนนเป็นหลังนะคะ บ้านน้องแดงจะอยู่ฝั่งนี้ บ้านเหนือกับบ้านใต้ของน้องแดงจะเป็นบ้านใต้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาร้องทางบ้านเหนือ ลูกสาวน้องแดงไปตั้งแต่ทุ่ม 1 แล้วนะคะ นี่ที่แดงออกมานี่ 3 ทุ่มแล้วนะคะ เด็กๆตื่นเต้นมากค่ะ อยากไปกับเพื่อนๆ แต่ว่ายังร้องเพลงไม่เป็นนะคะ ก็น่าจะไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์นะคะ ตอนนี้น้องแดงต้องเดินตามหมู่บ้านก่อนนะคะ แดงไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงไปถึงตรงไหนแล้ว เราจะต้องไปไล่ตามหาเด็กๆ ฟังเพลงค่ะว่าเสียงเพลงมันอยู่ตรงโซนไหนนะคะ ก็ค่อยๆไปตามหากันนะคะ หมู่บ้านน้องแดงก็จะสว่างไสวเลยค่ะกลางคืนนะคะ แต่เดี๋ยวจะเข้าซอยละ ถ้าเข้าซอยก็จะมืดนะคะ ได้ยินเสียงตรงข้างหน้านี้แล้วนะคะ เต็มเลย เขาจะไปบ้านหลังต่อไปแล้วนะคะ นี่คือร้องเสร็จแล้วนะ บรรยากาศการร้องเพลงก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไล่ไปทีละบ้านทีละบ้านจนจบหนึ่งเพลงนะคะ ลูกสาวน้องแดงก็สนุกใหญ่เลยค่ะ คิดว่าคืนนี้น่าจะยาวไปเลยนะคะ น้องแดงก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ FC ได้เห็น โอ้ บ้านนี้สว่างไสวมาก ลูกสาวน้องแดงก็จะร้องเพลงยังไม่เป็นนะคะ ปีนี้ก็แค่เอาบรรยากาศไปก่อน เดี๋ยวปีหน้าให้ซ้อมเต็มที่ เพลงอะไรคะ ขอความสุขจงมีแด่ท่านในวันคริสต์มาสและปีใหม่นี้ด้วยเถิด ตามเลย เอาไปด้วยกระป๋องเห็นไหม ที่สองค่ะ บ้านต่อไปเลยนะคะ อันหน้าสี่เหรอ โหราจารย์เหรอ หน้าสี่ เขาบอกหน้าสี่ หน้าสี่ โหราจารย์ค่ะ ภาษาไทยนะคะ ดวงดาราประกายแจ่มฟ้า ปรากฏการณ์มหัศจรรย์ โหราจารย์เดินทางมาไกล มาติดตามดวงดาวดารา ทางห้วยลำธาร ภูเขาแมกไม้ นำเครื่องบรรณาการมาถวาย ที่บ้านเบธเลเฮม พระกุมารนอนในรังยา บริสุทธิ์และไร้ราคี โหราจารย์ชื่นชมยินดี มอบถวายเครื่องบรรณาการ ทองคำกำยาน หมดยอดถวาย มอบถวายแด่พระ ขอความสุขจงมีแด่ท่านในวันคริสต์มาสและปีใหม่นี้ด้วยเถิด ตามเลย ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็มีค่ะ ลูกชิ้นก็มี ลูกสาวไปเอาค่ะ ลูกสาว เอาลูกสาว <laughs> ได้กินของอร่อยอีกแล้ว กินเลย หนูกินเลย เวลาที่เราร้องเพลงเสร็จนะคะ ก็คือเจ้าบ้านแต่ละบ้านเขาก็จะมีให้ของขวัญนะคะ จะเป็นขนมผลไม้ แล้วก็เป็นซองนะคะ เราก็จะได้กินกันทุกบ้านแบบนี้นะคะ เยอะแยะเลย เอาเพิ่มความอ้วนกันสักหน่อยนะคะ ลูกสาวก็มีเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนในโรงเรียนก็มี เพื่อนในหมู่บ้านก็มีนะคะ นี่เป็นเพื่อนๆในหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะคะ และอย่างน้อยนะคะ นี่แบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ โอ้ คนนี้เหมาจานเดียวเลยนะคะ <laughs> กินเต็มที่เลยค่ะ เราต้องใช้แรงอีกยาวๆเลยนะคะ คืนนี้นะ
ความสุขคือการกินค่ะ
ใช่ ความสุขคือการกิน <laughs> เต็มที่มาก คนนี้ก็เต็มที่มาก เต็มที่กันทุกคนเลยอะ ตอนนี้น้องแดงกับลูกสาวก็กลับบ้านก่อนนะคะ เขายังร้องกันยังไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าวันนี้เราทำงานกันเหนื่อยทั้งวันแล้วนะคะ ทำงานที่โฮมสเตย์ แล้วก็อีกอย่างเด็กๆก็ร้องเพลงยังไม่เป็นด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาไปซ้อมเลยค่ะ เราทำงานกันทุกวันจริงๆ ลูกสาวน้องแดงไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นที่ตอนเย็นไปเล่น แล้วก็ ไปมีเวลาเหมือนคนอื่นไม่ใช่นะคะ ช่วยแดงทำงานเต็มที่มากเลยค่ะ ปีนี้ก็ถือว่ามาเก็บบรรยากาศก่อน เดี๋ยวปีหน้าน้องแดงก็จะสอนร้องเพลงเอง คือเพลงที่ร้องเนี่ยแดงก็ร้องได้หมดเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ปีนี้เราโฟกัสที่ Ya Eh Na ก็เลยต้องเต็มที่ที่ Ya Eh Na กัน แต่แดงสังเกตเห็นเด็กๆร้องเพลงนะคะ พวกเขาก็ร้องได้บ้างนะ ด้วยการอ่านชีตเพลงนะคะ แสดงว่าทักษะการอ่านก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เราก็ต้องไปทำงานที่โฮมสเตย์อีก ฉะนั้นเนี่ยน้องแดงก็ต้องพาเด็กๆกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ ข้ามถนนค่ะ ข้ามถนนเข้าซอยบ้านนะคะ ก็พาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเข้าซอยบ้านจะมืดแล้วนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสวันแรกค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย เหนื่อยกันแล้ว ล้ากันแล้วนะคะ ไป กลับบ้านพักผ่อน